สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ มีต้นไม้ มีสัตว์ป่า <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง FC นะ
มีคน
โอ้ ครับผมนะ
วิจารณ์เรื่องแปลงที่ 3 ไว้รอแล้วนะคะ
ครับผม
ว่าซั่น ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะเอาผิดนะคะ
โอ้ แปลงที่ 3 แล้ว
มีอะไรนะ มีเจ้าหน้าที่เขาลงพื้นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเขาก็ออกเล่มให้นะคะ
อ๋อ เขาจะออกเล่มให้ติ ใครจะออกเล่มให้คะ เทวดาคนไหนคะ <laughs> นะครับ พี่น้อง FC นะ <laughs> พี่วราวุธสวัสดีครับนะ ใครจะออกเล่มให้ล่ะทีนี้
ฮะ สิได้สิทธิ์กว่าหมู่แท้เฮ้ย
ที่ได้สิทธิ์กว่าหมู่แท้ละบัดนี้ นะครับ นั่นแหละครับ ชีวิตสัมพันธ์ไง ของสัตว์ของป่า มันต้องอยู่ร่วมกันได้นะ ถ้าคนเราเนาะไปทำลายป่า หรือไปบุกรุกป่า มันก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับ พี่น้อง FC นะ อะไรนี่ เห็นพี่ตั้มพี่บอลลี่ที่ท่าตุพนมน่ารักทั้งครอบครัวที่อยู่ โอ้ ครับผม พี่สมเพชรใช่ไหม
อ๋อ ไปงานธาตุพนมเมื่อกี้นี่เหรอคะ
นอนฝันเอาจ้า <laughs> นอนฝันเอาติ โอ้ย ตายแล้วนะ <coughs> นี่แหละครับ พี่น้อง FC นะ <coughs> เปลี่ยน สวัสดีครับ นี่แหละครับนะ มันเป็นแบบนี้นะครับ ยิ่งลูกแม่น้องไส้ก็ออกมาดิ้นหนัก มานี่ ออกมาดิ้นหนัก เพื่อจะออกมาปกป้องลูก มันจะปกป้องได้ยังไงครับ พี่น้อง FC
ปกป้องได้แต่ปากนั่นล่ะ
ปกป้องได้แค่ปาก
ทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้นะ ถ้าแน่จริงก็อะไรครับ บินมาช่วยลูกสิ
ถ้าแน่จริง
ส่งเงินมาให้ลูก
สายตรงไปหาอธิบดีสิ อธิบดี
ก็สายตรงไปสิ ใช่ไหมล่ะ
อยากหัวแฮง
นะครับ พี่น้อง FC
ทำอะไรก็ไม่ได้
นะครับนะ
ไหนบอกเป็นเพื่อนกันกับอธิบดี ว่าพูดถึงการที่จะร้องเรียนแปลงสวนยางน้อยอ่ะ ของใครอ่ะ มึงก็ทำไมไม่สายตรงไปหาอธิบดีเลย
ทำไมไม่สายตรงเลยว่าเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
มึงจะมาร้องเรียนทางออนไลน์ทำไม
<coughs> จะมาร้องเรียนทางออนไลน์ทำไม
บอกว่ามีเส้นมีสาย มีคนรู้จักในวงการป่าหิมพานต์นี่นะเนาะ
มันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของหมู่แมกไม้ ต้นน้ำต้นสายลำธารนะ มาจากป่าสู่เมือง จากเขาทะมึนหล่อเลี้ยง ผู้คนในแท่นคอนกรีต
เพลงอหย่าง
ยามนี้เรา จึงมาร้องเพลง เพื่อบอกบรรเลงเสียงเพลงจากใจ เมืองนั้นมีความสีวิไล
อ๋อ
มีป่าไม้ต้นน้ำลำธาร <laughs> นี่แหละครับนะ นี่ ชีวิตสัมพันธ์นะครับพี่น้อง FC นะ <coughs> นะ
อ๋อสิออกเล่มให้อ๋อแม่นอกใจสิออกเล่มให้บ่พี่บ้าบุญนะ
อ๋อสงสัยแม่นอกไส้จะออกเล่มให้
<laughs>
<laughs> บ่โอ้จะออกเล่มให้โอ้ยตายแล้ว <laughs> บันเทิงแน่นอนนะครับพี่น้อง FC บอกอีป๊อกเล็ก มันมีจักแปลง ใบมะพร้าวไว้นะครับนับบ่ถ้วนเลยนับบ่ถ้วนเลยเนาะ
มันมีหลายแปลงนะพี่เล็กแต่ว่า
หลายแปลงเนี่ยบ้านเปรี้ยวก็ซื้อเด้ครับพี่น้อง FC นะ
มันหาแบ่งกันเนาะ
มันก็แบ่งกันเด้วันนี้บ้านเปรี้ยวก็ซื้อได้พี่น้อง
อืม
FC ต้นนั้นแห่งหลายเลยเนาะ
แม่น หาแปลงคุณบอก
นะ หลายแปลงบ่ได้เขาได้เงินมาเขาแปลงสินทรัพย์เป็นทุนได้แปลง
แปลงทุนเป็นสินทรัพย์
เป็น แปลงทุนเป็นสินทรัพย์บัดนี้ <laughs> เขาซื้อกี่ดินมาได้ครับในนิทานนี้จริงหรือเปล่าจริงหรือไม่นะครับพี่น้อง FC นะ เพราะอะไรครับเงินมันห้องคืออึ่งเนาะ เงินบ่ได้ทางออกแหม นี่นะคะ เราดีกับทุกคนค่ะนะใครเดือดร้อนมาเราก็ช่วยค่ะ เราดีกับทุกคนนะคะใครเดือดร้อนมาเราก็ช่วยทุกคนนั่นแหละค่ะนะใครไม่มีเงินเราก็ช่วยค่ะ
ไม่เคยเอาเปรียบ
ช่วยแล้วบัดนี้ช่วยเอากี่ดินเขาแหละครับ
ไม่เคยเอาเปรียบใคร
ไม่เคยเอาเปรียบใครนะคะ
ใครเดือดร้อนมาเราพร้อมที่จะช่วยเหลือ
ใครเดือดร้อนเราพร้อมที่จะช่วยนะคะเหมือนกับเพี้ยนศอกก็เหมือนกันค่ะเราก็ช่วยค่ะช่วยจนได้ขี้ดินค่ะ แม่นแล้วมาเอาตลอดตลอดแต่ละหมื่นสองหมื่นเนาะว่ามันก็หวังเนาะเอาบ่ต้องเป็นของกูนี่เนาะมันจะหาได้ไล่ได้มาช่วยให้กู จังเจ้าก็คิดหรือ ไม่ว่าเจ้าสีได้มานั่งด่าคน เห็นตัวจริงไม่พูด เป็นคนเงียบๆ <laughs> เพราะก็บ่ได้เว้าดอกกับพี่น้อง FC นะ
ก็บ่ลืมมันก็บ่เว้าเด้
นะ แต่บ่เรื่องก็บ่เว้าเด้อเฮาก็
เธอไม่สนิทอ่ะก็ไม่
ให้ เฮาก็ให้เกียรติเพิ่นพี่น้อง FC ผู้หลักผู้ใหญ่ผมก็รู้นะผมก็บ่ได้สะลึงนะพี่น้อง FC
การรู้จักกาลเทศะอยู่จ้า
เฮาก็รู้จักแต่บ่แม่นว่าสิสะลึงกับผู้คนนะก็บ่ได้สะลึงนะ
สลึง <laughs> สลึงหมายถึง
เราผู้เราก็
ทะลึ่งกับทุกคนอืม
ทะลึ่งนะพวกเราก็แยกเพิ่นผู้ใหญ่เนาะผู้หลักผู้ใหญ่อายุเยอะกว่าเราเราก็ให้เกียรตินะเราต้องสุขุมรอบคอบนะพี่น้อง FC นะ พี่ วารีสวัสดีครับนะ โอ้ไม่เห็นตั้งนานพี่วารีนะสงสัยยุ่งอยู่ว่า <laughs> ไม่เห็นตั้งนานนะสวัสดีครับพี่ยังไม่นอนเนาะ เอาเป็นกำลังใจให้นะครับนะ นี่แหละครับ7วันอันตรายก็นับถอยหลังได้เลยครับมื้อนี้กับวันที่20เท่าไหร่21มื้ออื่นนี่เนาะ แม่น21แล้วบอกมื้อนี้มือใหม่แล้วแน่
จะเอ็ดแล้ว
มือใหม่แล้วค่ะ21แล้วค่ะมื้อนี้
มาคนนอนดึกหลายแท้มื้อนี้
เออ
300กว่า
มื้อนี้ก็21แล้วค่ะจักหน่อยก็28แล้วค่ะ7วันอันตรายแล้วค่ะเตรียมตัวเลยเด้อค่ะ
มันว่า
ฮะ
อันศาลสิยกฟ้องว่าซั่นเด้
ฮะ
อีแม่นอกใส่
คุณพนิดา
เอายังมายก
นี่นะคะโอ้เจ้าคือนอนดึกแท้ครับนอนดึกอยู่ครับกูมื้อล่ะข้อยนอนตี 2พุ่นน่ะแต่ละมื้อบ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะ เออ แม่นอกใส่ว่าจังไดอันลูกนอกใส่ก็ว่านี่นะคะขอให้พระคุ้มครองค่ะพระแต่สิมาคุ้มครองบาทก็บ่ใส่จักเทื่อนั่นนะ วัดก็บ่ลง นะอ๋อเทวดาโอ้ขอให้เทวดาคุ้มครองบ่เทวดาองค์ใดดี
เทวดาก็เงียบแล้ว
ฮะ เทวดาก็เงียบเลยเทวดาก็ท่าจะแย่เพราะก็เทวดา
เทวดาตกสวรรค์
ป้าจอยสวัสดีครับเทวดาก็ตกสวรรค์แล้ววันนี้ นะ <coughs> เทวดากับพ่อเทวดาบัดนี้ ค่าไฟยังติดหนี้ดวงอาทิตย์ค่าน้ำยังติดหนี้ดวงจันทรา <laughs> คาถาก็เริ่มถดถอยเพราะมีเมียน้อย <laughs> นะคาถาก็เริ่มถดถอยแล้วเพราะมีเมียน้อยไงครับพี่น้อง FC ฮะวัดไม่เข้ามันร้อนจ้าโอ้นี่นะคะทำไมเราถึงไม่เข้าวัดค่ะนะ เราทำบุญน้อยเขาก็ว่าเราค่ะนะ เพราะอะไรคะเรามีกว่าทุกคนค่ะเราได้กว่าทุกคนค่ะเนาะ อีกคนนึงนะคะ เขาก็ไม่ถูกกันกับเราค่ะเนาะ ไปแล้วก็มีแต่นินทากันค่ะนะ นี่แหละค่ะสิ่งที่เราไม่อยากไปค่ะการไปวัดก็เหมือนกันค่ะจะไปโพสต์ทำไมคะ เรื่องที่อะไรการที่จะเอาอาหารลงวัดนะคะนะ นู่นค่ะ โพสต์เอาปลาฉลามซุปแป้งทอดนั่นค่ะแกงซางใส่ย้อนยางแบบนี้ค่ะไปโพสต์เพื่ออะไรเอาเขาลงวัดเนาะ เขาก็โพสต์เป็นธรรมดาเลยเนาะที่บ่ให้เขาโพสต์บัดนี้ป้าจอยหายดียังอยู่ครับนี่ก็ยังกินยาก็ไปหาหมอหมด400กว่าบาทมานี่ ลูกก็400กว่าบาทสองคน1,000เติมน้ำมันพุ่นละเข้ม 2,000 ซื้ออยู่ซื้อกิน <laughs> นะครับพี่น้อง FC นะ